ครับสวัสดีครับพี่ไม่ทราบว่าการที่พี่มาร่วมรับเสด็จและมาชมริ้วขบวนเรือพระยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้พี่มีความรู้สึกประทับใจอย่างไรบ้างครับผม
ครับ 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 คือเบื้องต้นเนี่ยมันเป็น มรดกของของชาติไทยเรา
ครับ
ครับก็อยากจะมาโดยเฉพาะเป็นพิธีของพระเจ้าแผ่นดินเราก็อยากมาดูมาชม ชมความสวยงามชมพระบารมีครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
มีอะไรฝากน้องๆเยาวชนรุ่นหลังบ้างครับพี่ครับ
เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยส่วนมากแล้ว บางส่วนจะไม่เข้าใจเรื่องมรดกของชาติ
ครับ
ซึ่งเราบรรพบุรุษเราสืบทอดต่อกันมาเนี่ยเราจะไม่เห็นคุณค่านะดีที่สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยให้ความสำคัญกับมรดกของชาติหลายๆอย่าง
ครับผม
จึงทำให้เราเป็นเป็นไทยซึ่งเป็นที่นิยมเป็นที่ชื่นชมของต่างประเทศเยอะแยะครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับครับผม
ครับครับ ยินดีครับ ยินดีครับ
ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ